สวัสดีเช้าวันจันทร์จาก sweden Örebro ค่ะ วันนี้ก็อีกแล้วนะ ไปซื้อของ มันจะไปร้านเอเชียช็อปจะเดินไป จากร้านที่ไกลก่อนนะ แล้วก็คือหิมะ เยอะมาก เพราะว่าเมื่อวานหิมะตกหนักมากเมื่อคืนน่ะนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือลบแปดองศาจ้า นี่คือรางรถไฟนะคะ แต่ว่ารถไฟ ไม่สามารถ มาได้นะ
When I think about love, I see so clear, and I know what I'm missing. Like a song in my head, till it's stuck on repeat, yeah. Be my sunshine lover, pain and my stress reliever. You know that.
I not see.
I not see.
Nej.
Yeah, you see. วันนี้หนาวมากนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อของที่เอเชียช็อปนะ แต่ก็ว่าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะ วันนี้ก็ส่วนมากก็จะซื้อเป็นแบบของแช่แข็งแบบพวกปลาหมึก ปลาแล้วก็ จะเป็นหมูยอ น่าจะใช่หมูยอนะ ไม่แน่ใจมันผลิตจากเวียดนามนะ แล้วก็ มีแหนม แล้วก็มี กุ้งนะ แต่ทุกอย่างก็คือแช่แข็งหมดนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่าวันวันนึงก็แบบว่าไม่ได้ทำอะไร ส่วนมากก็เนี่ย อยู่บ้านแล้วก็จะออกข้างนอกมาแค่เฉพาะตอนออกมาซื้อของเข้าบ้านนะซื้อของไว้ทำกับข้าวอะไรประมาณนั้น วิวก็จะเป็นวิวเดิมๆแต่ประมาณนี้แหละไม่ได้ออกไปไหนเลย แม่น้ำก็คือกลายเป็นน้ำแข็งนะ มันหนาวมาก จริงๆแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะพระอาทิตย์มันก็ขึ้นนะนะ แล้วก็คือไม่มีหิมะตกเลย แล้วตรงถนนก็คือมันก็ละลายไปละ พวกหิมะอะไรเงี้ย แต่ว่า เมื่อคืนอ่ะมันเพิ่งจะเริ่มตกหนักอีกรอบนึง ก็เลยแบบอย่างที่เห็นหิมะเต็มไปหมดตอนนี้ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าไปซื้อของที่มันเป็นแบบของ frozen มานะที่ร้านเอเชียช็อปเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะวันนี้ ก็จะมีนี่นะ ทุกอย่างคืออยู่ในตู้เย็นหมดแล้วนะเดี๋ยวโชว์ให้ดู ก็จะมีอันนี้นะอันนี้จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกนี่ประมาณ แปดสิบห้าโครนนะ แล้วก็ปลา มันเหมือนปลาทูนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาทูหรือเปล่ามันมาจากอินเดีย อันนี้ประมาณห้าสิบเก้าโครนนะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อืม ก็จะเป็นอันนี้กุ้งที่ซื้อมาเป็นกุ้งแช่แข็งเราจะเอาใส่ แกงส้ม แล้วก็จะมีซื้อผัก มานะ เป็นหัวไชเท้า อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่แกงส้มเหมือนกัน ก็คือ ซื้อพริกแกงส้มมาแค่สองขีด แล้วก็ใส่ไปหมดเลยทีเดียว ตอนที่ทำครั้งที่แล้ว แต่ว่าน้ำมันยังแบบ เยอะอยู่ไง ผักมันน้อยคราวที่แล้วก็เลยเนี่ยซื้อผักมาเพิ่มเพื่อจะได้ออกไปข้างนอกนะ ก็เสียดายน้ำนะเพราะว่ามันอร่อย แล้วก็ จะมีนอกจากนี้นะก็จะมี แหนมนะ ซื้อแหนมมาแหนมนี่ประมาณสี่สิบเก้าโครน ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ จะเป็นอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นหมูยอหรือเปล่าแต่รู้ว่าน่าจะมาจากเวียดนามนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นภาษาเวียดนามนะทุกคน อันนี้ประมาณห้าสิบเก้าโครนนะก็ลองซื้อมาก่อน แล้วก็ จะมีชะอมชะอมยี่สิบสองโครน แล้วก็จะมีสตอ นะ เมนูที่จะทำในหัวคือเยอะมากนะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะทุกคน เอามะกรูด แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ข่ามาจากไทยนะ เพื่อที่จะมาทำต้มยำ มันยังโอเคอยู่เลยอะ่ะก็ตู้เย็นมันเย็นถึงอะเนาะแล้วก็อากาศมันไม่ได้ร้อนนี่ไง มันก็เลยยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรีบทำแล้วภายในสัปดาห์นี้แหละ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ซื้อชะอมมา อยากจะทำ น้ำพริกกะปินะ แต่ว่าลืมซื้อกะปิ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็พริกพริกแห้งพริกสดอ่ะมันก็ไม่ได้พริกสดเหมือนบ้านเราใช่ไหมก็จะเป็นพริกสดเหมือนใหญ่แต่เราก็ไม่ได้ซื้อหรอกเราก็เอาพริกแห้งเนี่ยที่เอามาจากไทยนะเอามาตำตำ เอามาตำเป็นเหมือนกับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันก็อร่อยไปอีกแบบนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราทำเป็นทอดปลาเดี๋ยวเราทอดปลาทูแล้วก็ ทำไข่ชะอมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำดีกว่าเราว่าน่าจะ โอเคใช้ได้อยู่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ ก็คือทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยจริง ๆ นะ ตอนนี้ ก็คือ อยู่บ้านแล้วก็คือข้างนอกหนาวมาก ก็ไม่ได้อยากจะออกไปบ่อยๆใช่ไหมก็จะออกไปแค่แบบอาทิตย์ละประมาณสองครั้งเนี้ยไปซื้อของ ทำกับข้าวนะเออแล้วก็มีเรื่องนึงก็คืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าประมาณต้นเดือนหน้าก็จะไป มันเขาบอกว่า meeting อ่ะไม่แน่ใจนะ แต่เขาใช้คำว่า meeting อ่ะสามสิบนาที เอส เอฟ อี แล้วก็เดี๋ยว วันที่สิบเอ็ดมีนาก็จะเริ่มเรียนแล้วก็น่าจะมี อะไร ถ่ายให้ดูมากกว่านี้ คิดว่านะ ยังไงก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า